นะครับตรงนี้เอาไม่ออกก็ใช้สว่าน ใส่หัวนะครับแล้วเกิดความร้อนพลาสติกละลาย ก็เลยดึงออกมาได้ เพราะมันขันไม่ออกจริง มอเตอร์เทรนเดี๋ยวจะดูว่า เราเช็คสายนะครับสายไม่ขาด ดูสิ เดี๋ยวเอาไฟเข้าครับ เดี๋ยวไฟเข้า สีดำกับสีเหลืองนะครับ ครีมตัดขา พวกไดโอดพวกความต้านทานพวก IC พวก GBT นี่ครับอุปกรณ์ฟ้านรูเรา มีหลายสิ่งหลายขนาดฟ้านเข้าไป นี่บอร์ดโปรแกรมเสียนะครับ ซัมซุงครับ บอร์ดโปรแกรมเสียเลยมาใช้ลานธรรมดานะครับถ้าหมุนลานตัวนี้นาฬิกาก็จะทำงาน อันนี้เราต่อไว้ต้องหมุนตัวนี้ ถึงจะทำงาน เราจะหมุนเลยครับนี่ มองไม่เห็นหาย เปิดก็ได้ครับนี่ อ้าวอันนี้หมุนซ้าย อันนี้หมุนขวาเห็นไหมครับ รุ่นนี้ต้องเอาน้ำใส่เองนะครับ ไม่มีระบบตักน้ำ แล้วก็ นี่ครับตัวนี้ครับ กดปุ๊บจะเป็นถ่ายน้ำแต่จะใช้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ต้องมาใช้ตัวนี้พอกดตัวนี้ปุ๊บน้ำถ่ายออก ระบบ ดึงถังแล้วก็พร้อมที่จะปั่นแห้ง เดี๋ยวเรากดตัวนี้ไปปุ๊บ จะปั่นแห้งนะครับ เป็นไงบ้างครับถ้าจะปิดปุ๊บก็ปิดตัวนี้ก่อนครับ ให้ถังหยุด พอกดตัวนี้มาปุ๊บจะเป็นเบรก นี่ครับปลั๊กไฟครับ ปลั๊กไฟเข้าสีขาวสีดำนะครับนี่สีขาว และสีดำสีอื่นใช้ไม่ได้ใช้เส้นสองเส้นไฟเข้า สีขาวไปเข้าปุ๊บกาวนี่ครับ กาวข้างล่างครับสีเหลืองสองเส้น ต่อไปสีดำ สีดำขึ้นไปบนนู้นครับ ขึ้นไปบนนู้นเข้าระบบหลัก แล้วก็จะแยกซ้ายแยกขวาจะหมุนซ้ายหมุนขวา โดยสีเหลืองนะครับ แล้วก็สีดำก็จะมาที่ นี่ครับตัวนี้ สวิตช์ เดนน้ำ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสี เหลืองนี่เราวัดได้แล้วว่าจะเป็น หมุนซ้ายหมุนขวาเราก็จะมาต่อ นี่ครับเข้าสีแดงกับสีน้ำเงินข้างล่างนี่ครับ หมุนซ้ายหมุนขวาสีแดงสีน้ำเงินข้างล่าง สีดำอันนี้เป็นน้ำทิ้งครับ น้ำทิ้งเบรกมอเตอร์เดนนี่มาเข้าตัวกลางนี้ แล้วก็พ่วงไปตัวนี้ด้านล่าง และสีนี้ก็จะมาพ่วงกับสี หมุนซ้ายหมุนขวานะครับนี่ วงจรง่ายๆครับไล่อันดีๆครับมีไม่กี่เส้นนะครับเนี่ยมีแค่4เส้นสีขาว อีกทีครับเนี่ยสีขาวลงไปข้างล่าง จะใส่กาว ตรงนี้สีแดงก็หมุนซ้ายสีน้ำเงินหมุนขวา สีดำนี่ก็เป็นมอเตอร์เดนน้ำทิ้งครับนี่ สีดำ สีไฟสายไฟก็เข้าเส้นหลักเข้าที่ แล้วก็ จ้ำต่อนี่มาที่ตัวนี้ ตัวกลางเพื่อจะเปิดสวิตช์ มอเตอร์เดรนน้ำ เสร็จแล้วก็เข้าวงจรปั่น หมาดตอนนี้ก็จะต้องหมุนถูกทาง จะต้องหมุนขวา